สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้มาไลฟ์ดึกอะ ใช่ครับเพิ่งอาบน้ำมา เด็กสภาจะไปนอนแล้วครับ ใช่วันนี้มาสิบนาทีตามที่เขียนข้างบนเลย กินข้าวแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับนโม สวัสดีครับพี่ว่าแพง อาบน้ำพร้อมนอนใช่ เหมือนเด็กปะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนปะครับ ไปครับผม คนน่าจะเข้ามาประมาณนี้เนาะ ไว้พอนะโอ้ สุขสันต์วันเกิดครับนะโมดขอให้นะโมด สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เอ่อ การงานแบบว่า ปังๆนะครับ วันนี้มาง่วงหรือยังครับเริ่มง่วงแล้วครับ น้องมากล้ามโตขึ้นหรือเปล่าไม่นะมาไม่ได้กล้ามโตขึ้น มาอาจจะแบบว่าชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆมันก็เลยไม่เห็น เสื้อสวยเพลงเพราะมากเลยครับขอบคุณครับเพิ่งรู้มาอยู่ดอนพี่ก็อยู่ดอนโอ้โห จริงปะเนี่ย มันรักจังขอบคุณครับ สวัสดีครับสาสารรับตอบออก รอปล่อย Official นะครับโอเคครับ เดี๋ยวถ้าได้วันที่ถ้ารู้วันที่แบบว่าจะปล่อย แล้วบอกได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกนะทุกคน หรืออ้วนขึ้นหยอกหยอก อันนี้ก็ไม่แน่ พี่มาหนูใกล้สอบแล้วก็ ขอให้คะแนนสอบมาดีๆนะครับ พอมาก็ <laughs> ไม่รู้ดิ มาร์กยังไม่มั่นใจคะแนนสอบตัวเองเลยทุกคน มาร์คทำน้องมาร์คทำไมน่ารักจัง ให้น่ารักขนาดนี้ ไม่รู้ครับ <laughs> อวดตุ๊กตาตัวโปรดหน่อยค่ะโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ เรากำลังจะนอนเลยมา <laughs> มีคนอยู่เป็นเพื่อนอ่านหนังสือแล้วสิบนาที <laughs> ตั้งใจอ่านหนังสือจริงปะเนี่ย เชิญเตอร์หน่อย จริงอะเตอร์เข้าด้วยเหรอ ไม่เห็นน่ะเตอร์ออกไปแล้วมั้ง มายิ้มโชว์ฟันหน่อยชอบเคี้ยวอะ จริงเหรอเราว่ามันแปลกๆอะ มาร์คได้อยู่วงโยไหมคะตอนนี้ไม่ได้อยู่ครับ ที่มาขอกำลังใจการติวสอบ โอเน็ตปหกหน่อยค่ะ ก็ขอให้ ตั้งใจสอบนะครับแล้วก็ขอให้คะแนนออกมาดีๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ไอจีพี่มาร์คชื่ออะไรคะว่าจะเข้าไปดูไลฟ์อ้าวอันนี้ไม่ได้ดูอยู่หรอ <laughs> จิ้มแก้มโอนยี่สิบอ่ะพูดแล้วนะ พี่หยุดยาวทั้งอาทิตย์เลย เริ่มเรียนอาทิตย์หน้า หยุดก็ดีนะมาร์คว่า ได้พักไง มาร์คเรียนแผนไหนคะ เรียน ไอ พี ครับเป็นแผนแบบ ที่เรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ โรงเรียนพี่มาร์คเปิดวันไหนครับพรุ่งนี้ครับผม ร้อนเงินใช่ไหม โอ้โห อาจจะใช่ เออพี่กันมาด้วย พี่กันอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวลองดู กดไม่ได้อะ <laughs> กดยังไงอะ แต่ฉันแผนไทยเป็นหมอนวดเรียนจบ อ๋อ ว่าอยู่ นวดให้พี่อู๋ด้วย พี่กันไม่เข้าเหรอ ชอบพี่มาร์คเรียนร้องอ๋อพี่มาร์คร้องเพลง Good Morning Teacher มากๆเลยค่ะ แบบหูแคบทอง <laughs> ขอบคุณครับ อยากฟังมาร์คร้องเพลงสากล Hi Who is your favorite from from mix? Um let me think. Mega I like him. กัปตันมา เราเชิญพี่กัปตัน อยากฟังมาร์คร้องสากล จริงอ่ะ คิดถึงพี่อู๋ไหมคิดถึงครับผม พี่อู๋คิดถึงหรือเปล่า พี่กัปตัน เดี๋ยวไม่มีใครเข้าไลฟ์เลยอ่ะ มาร์คเสยผมเหมือนเสียใจเราไปด้วย สืบดีไม่ดี เมื่อเคยเรียนกับครูคิตตี้ใช่ไหมคะ คนไหนอะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ หมายถึงเรียนอะไรอ่ะ หล่อมาก มาร์คชม มาร์คหล่อไปแล้วประมาณอ๋อหล่อมากมาร์คชมมาร์คหล่อ ขอบคุณครับ มาร์คอาจจะแบบมีปัญหาในการอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะเพราะว่าแบบ คิดช้าอ๋ออยู่ข้างนอก กล้ามเนื้อเขียนรถ อู่เที่ยวเชียงใหม่ ใช่เห็นถูเที่ยวเชียงใหม่ด้วย เรียนภาษาญี่ปุ่น อ๋อไม่เคยครับอันนั้นเป็น ครูพี่อู๋ครับ มาขอร้องอยากค่ะคืออะไรอ่ะ คนอะไรจะหล่อได้ขนาดนี้โอ้โห ขอบคุณครับ อะไร น่ารักมากๆขอบคุณครับ Thank you so much Thank you so much ครับผม อ่ะมีขี้แมลงบนคิ้วซ้ายเหรออ๋อใช่ เออนี่ไง คิ้วขวา คิ้วขวา ไม่ใช่ผมหน้าเหมือนตอนเป็นเด็กเลยค่ะ อันนี้เดียวกัน โตเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> อันนี้จะกินอะไรทำไมราคานี้คะ กินข้าวปกติแหละมากกว่า <laughs> บอก โอ้โหพี่ยาเลย หน้าเดิมเพิ่มเติมคือตัวโตขึ้น มาโชว์กล้ามให้ดูหน่อยมันจะไม่ดีทุกคน ให้โชว์กล้ามจริงเหรอสิบนาทีน้อยไปอันนี้คือกี่นาทีแล้วเนี่ยมาร์คลืมละ มองดีๆพี่หน้าใครพี่กัปตันเลย จริงอ่ะ ต้องไปเทียบในนั้นแหละ ใน YouTube ที่กันข้างกันน่ะเพลงเพลงใน ช่อง Workpoint อ่ะ คนมาเกิดสิบแปดสิบเก้าครับ สี่แปดครับ แต่ยิ้มหน่อยแมวเขาก็ได้ยี่สิบ อย่างนี้เหรอ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย มาทำแก้มป่องหน่อย แพ้กล้ามไม่มีมาไม่มีกล้าม <laughs> พี่เท่าไหร่คะ โอ้ยมีคนถามทุกไลฟ์เลยอะว่าอายุเท่าไหร่อายุ อายุสิบเจ็ดครับ พี่มาสอนพิมพ์ไทยหน่อยค่ะ ไม่ใช่เราพิมพ์อยู่เหรอ เขินมากมากกว่าเขียนคือ นักสูขึ้นอ่ะ แปลกมาก มาไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วไหน ใครบอกใครตอบมาร์กหน่อย มันดูไม่ได้อ่ะ คือเวลามันค้างอ่ะ มันก็แค่ส่งขอบคุณเท่านั้นแหละ ใช่แล้วมากินเหมือนแมวน่ารักบอกไว้ ขอบคุณครับมาคุยกับไทโอรู้เรื่องไหมคะรู้เรื่องจริงๆไทโอคุยรู้เรื่องนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจผิด อาจจะต้องแบบ แต่ต้องแบบคิดต่อนิดนึงนิดนึง เพิ่งไลฟ์มาได้ห้าวิเอง จริงเปล่าไม่น่าใช่แหละ นั่งตรงนี้มานานแหละ ง่วงง่วงเอ้ยพี่อูมาด้วย พี่อูอยากไลฟ์หรือเปล่าอ๋อแต่พี่อูอยู่กับเพื่อนนี่นะ จะไลฟ์เปล่า อูมาดูน้อง มีเด็กง่วง ทำไมอ่ะ หาว่าจะไม่แปลว่าง่วงอาจจะแบบต้องการออกซิเจนไงทุกคน ลองคืออะไรอ่ะ ได้ไปแล้วสี่ห้านาที จริงเหรออันนี้เพิ่งสี่ห้านาทีเองเหรอไม่น่าใช่นะ เพราะว่านานกว่านั้นแหละ อีกสักหน่อยมาจะไปแล้วนะทุกคน เสียงพี่ทำหนูใจอะไรนะคะ มีเด็กอนามัยที่พี่บอกจริงด้วย <laughs> เออบางทีทุกคนเขาไปกินข้าวกันมามาก็นอนที่ห้องแบบหลับไปแล้ว แต่ พี่อูคือกลับมาแบบห้องดึกมาก วันนี้คนดูไม่ถึงร้อยเลยอะ สงสัยไลฟ์ดึกไปปะ หรือว่าวันนั้นแบบ พี่มาร์กมาน้องมาร์ค น้องมาร์คนอนเยอะไหม ก็ ไม่รู้ว่าเยอะไหมอะ ส่วนใหญ่มาร์คนอนตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย จะชวนไหม จะไลฟ์ใช่ ไลฟ์ได้ใช่ไหม เออ
เออนะแป๊บนึง
คือโดน
ขอเลือก ที่น่ารักเหมาะกับตัวเองก่อนนะ ใส่หูฟังดีกว่า
ฮัลโหล
แป๊บนึงนะ
อะไรวะ
มาได้ยินพี่ปะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
เออใช่
ทำไมเป็นนะ คนดูสองร้อยแล้วมาร์ค
โอ้โห เมื่อ กี้เพิ่งพูดว่าคนดูไม่ถึงร้อยเลย
ก็พี่เฟมัสไงเข้าใจยังเข้าใจเรื่องยัง
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคโอเค
มาร์คไปโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
พรุ่งนี้ไป
แล้ววันนี้ไม่ได้ไปเหรอ
ไปเที่ยว เงี้ย
วันนี้ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปเขาเปิด
มาดูมาดูพี่หายใจเป็นไอด้วย อ๋อ ทำไมไม่ออกอ่ะ เอาดูดิ
เลิกเลิก มันไม่เห็นในกล้องอ่ะ
จริง มันมันหนาวมากเลยนะ
กางเต็นท์เหรอ
ใช่ไม่ได้แบบ มันแบบเต็นท์ที่แบบว่าเขากางไว้ให้อยู่แล้วอะ
เต็นท์ พี่อูมีเรียนไหมเขาถาม
อือ
เดี๋ยวสามทุ่มครึ่งมาไปแล้วนะ
สามทุ่ม
สามทุ่มครึ่งมาจะไปแล้ว
ไม่ ได้สามทุ่มสี่สิบพี่ก็จะไปนอนเหมือนกัน
อยากไปนอน <laughs> มาจะไปตั้งนาน
ไม่ได้ พี่เพิ่งมา
ไม่ได้
ไม่ได้จ้า
ไปแล้วจริง
ขอร้อง เถอะเราไปไหนรีบไปไหนอีกแค่สิบนาทีพี่ก็จะพี่ก็จะนอนแล้วเหมือนกันเพราะว่าพี่อ่ะต้องตื่น
ๆเร็วพูด มา มาไอ้ก็จริงๆ
พี่ต้องตื่นตีสี่ครึ่ง
ว่ามา แบบเดียว
อะไร
พรุ่งนี้ไป โรงเรียนไง
นี่นะแคทนะแคทบอกให้มาร์กอยู่หน่อยอีกสิบนาที อีกสิบนาทีมันไม่รบกวนเวลานอนขนาดนั้นหรอก
เออมาจะมาสิบนาทีจริง
แต่พี่อ่ะ แต่พี่นอนเร็วจริงนะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ต้องตื่นตื่นตีสี่ตีห้าเพราะว่าจะไปแบบดูพระอาทิตย์ขึ้นกับแฟนพี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ๆตลก ตลก
มาร์คพี่ใส่ฟิลเตอร์นี้น่ารักไหม
ไม่
จริงหรือเปล่า
จริง
อย่ามาโกหก พี่รู้นะ
อย่าคิดไปเอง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 
<laughs> มาร์คอย่าหลอกใจตัวเองเถอะขอร้อง อันนี้คือมีแบบ มีคอมเมนต์ไหมเนี่ย
อืม เพิ่งสระผมแล้วผมแบบ ไม่ค่อยโอเคเลย
พี่ พี่อู๋มีแฟนจริงเหรอมาร์คนะแค่ถาม
เพอ
อุ้ย
เจอ
อุ้ยควันออกมาเห็นไหม ควันออกปากเลยอะ
ไปเที่ยวเป็นไงบ้างอะ
อะไรนะ
ไปเที่ยวเป็นไงบ้าง
แล้วจะแบบมาหลอกถามเขาเป็นห่วงอะดิ ทำไมพูดว่าไปเที่ยวเป็นไงบ้าง
ไป ไปละ
มามา ทางนี้ได้ไง มา ตอนนี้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 มา เดี๋ยวนะ เดือนนี้เดือนแหละเดือนมกราปิดเทอมเมื่อไหร่กุมภา
อืม
ต่อ
มั้ง
น้องเห็นอะไรเห็นควันออกปากใช่ไหม
อะไรวะ
มันหนาวอ่ะ
อย่า
วันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
อยู่แต่บ้านนั่งเล่นเกม
หรอ
นอนนอนเล่นไปเรื่อยดู YouTube เฉยๆไม่ทำอะไรเลย
โอ้ เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ จะเล่นเลยเดียว โอ้ตอนน่ะชู มาร์กอยู่มอะไรแล้วนะ
ม ห้าครับ
มห้า อู่พาวทูพรีเซนต์ขวัญมาก
มาจะไปแล้วนะ
บอกว่าสี่สิบคือสี่สิบไง
บ๊ายบาย
รู้ไหม
จริงไป
อุตส่าห์สละขอร้องสี่สิบคือสี่สิบ
ไปจริง ไปจริง
สี่สิบมาแคนดูมาร์กดี
ๆนะครับทุกคนบ๊ายบาย
แคนดูมาร์กดิ
เดี๋ยวมันต้อง ทุกคนบ๊ายบาย
มาร์กสิบนาทีมันจะเป็นไร
จริงจริง
ขอ
มาร์คสิบนาทีมานานแล้วอันนี้ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้ว
นี่ นี่นี่ไง ตอนสามทุ่มสี่สิบไง
อันนี้มาไปจริงไปจริง
เออ ก็ได้
บ๊ายบาย
ได้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
จ้ามันดีจ้า
อะไรอะเล่นบทอะไรอะเล่นบทอะไร
อะไร
เล่นบทอะไร
เล่นบทอะไร ไม่ได้เล่นบทอะไรทั้งนั้น
ไม่ฟัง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 
อะไร ไม่ ได้ไม่ได้งอน
โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออก็ไปดิรีบนอนละกันเออเพื่อแบบสี่นาทีทำให้แบบมีเวลานอนเยอะขึ้นอ่ะได้แบบ หลับพักผ่อนเยอะขึ้นอ่ะพี่ก็ดีใจเว้ยไปซะไปนอนซะ
บาย
ตบมือเหมือนแมวน้ำ